น้ำตา
หนูไปทำอะไรอีกเหรอ
อย่าง
เธอเป็นประเด็น
อ๋อ
เออ
ประเด็น
ทุกเรื่อง
เป็นประเด็นแบบเวลาจะทำอะไรก็
อะไรอีกแล้ว
ทำอะไรก็แบบ
แบบเจอดรา
หนูเพิ่งตื่นมา
เป็นดราม่า
ม่า
หนูยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ
เออทุกทุกวันนี้แบบพูดเรื่องอะไรก็มักจะแบบ
อะไรก็โดนดรา
เวลาเรา
มีดรา
ม่า
โพสต์หรืออะไร
ม่าเข้าตัวเราอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ใช่ ก็พยายามทำบุญบ่อยๆแล้ว <laughs> แล้วก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวไว้อย่างดีเออ
เออจริงๆแบบมันทุกทุกทุกครั้งที่มันเกิดดราม่ามันแบบมันมันสอนอะไรเราบ้างไหมแบบว่าเฮ้ยเราต้องน้อยลงหรืออะไรเงี้ย
ก็อ่าจริงๆคือความคิดของเรามันไม่ได้ผิดหรอกค่ะ แต่ว่าคือความคิดของคนอื่นมันก็ไม่ได้เหมือนเราทุกคน
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าถ้าการที่เราแบบรู้แล้วไม่พูดอะไรที่มันมากเกินไป มันก็อาจจะเป็นผลดีต่อตัวเราเองโดยที่ตัวเราไม่ได้เครียด
อืม อืม
แล้วก็อ่าคนอื่นอาจจะมองเราไม่ดีหรือแบบดีไปในในทางไหนก็แล้วแต่อะไรอย่าง
เออ
จริงๆมัน
เงี้ยค่ะ
อืม
ทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ
อืม
ในตัวเองไปบ้างไหมคะ
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะ คืออย่างที่บอกว่ามันรู้สึกปลงมากกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ก็เหมือนเราก็กลับมาดูที่ตัวเองค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเปลี่ยนความคิดคนอื่นไม่ได้ ก็เลยแบบเออเราก็เราก็ปรับที่ตัวเราเอง
อืม
เพราะเราก็ไม่อยากไปปรับที่คนอื่นอยู่แล้วอืม
อืมอืม
มันเบื่อไหมคะเวลาทำอะไรก็แบบเล็กๆน้อยๆก็โดนไปหมดเลย
อืม
ก็ถามว่าเบื่อไหมมันมันก็ต้องทำตัวให้ชินค่ะ เพราะว่าเราเลือกที่จะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอะอืม
อืม
แสดงว่าเราก็รับมือได้
เออ
ก็รับมือได้ค่ะ
เออแต่เรื่องบางเรื่องเนอะบางทีเราคนอื่นโพสต์ไม่เป็นแต่ถ้าเราโพสต์ก็จะเป็นอะไร
ก็แสดงว่าเรามีอิทธิพลในชีวิตเขา
เออ
แสดงว่าเขาติดตามชีวิตเรา <laughs>
เออจริงๆมีมีแบบพวกดราม่าเราดราม่ากลับมาแบบเรื่อยๆคนเดิมๆอะไรเงี้ยจ้องจะด่าเราอย่างเดียวมีไหม
มีมีบางทีแบบเราไลฟ์อยู่หรือทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
กินข้าวอยู่เฉยๆอ่ะก็เข้ามามีประเด็นให้เราอะไรอย่างเงี้ยเอาว่าโอ๊ยทำทำไมไม่ชอบคนนั้นคนนี้
เออ เออ
เดี๋ยว กินข้าวยังไม่ทันทำอะไรเลย
แล้วคือเราเราจำ account ได้ใช่ไหมว่าแบบคนนี้อีกแล้วคนนี้อีกแล้ว
คือเหมือนเขามาซ้ำๆเดิมๆพูด
อืม
ประโยคเดิมๆแบบเดิมย้ำคิดย้ำทำแบบเดิมเราก็เลยแบบเขาว่างแหละ
เออ อืม เออ
เราไม่บล็อกด้วยเขาบอกเหมือนว่าเขียนว่าแบบบล็อกทีก็ไม่บล็อกเป็นสีสันดี
เออ คือเขาก็มาเรียกร้องให้บล็อกเราด้วย
เออเขาบอกแบบไม่อยากเห็น
เออ
ไม่อยากเห็นก็ไม่ต้องเข้า
ก็บอกเองสิ
ก็ unfollow เราไปก็ได้
มีฟาด
ถูก
เนาะเออ
กลับไหมฟาดกลับบ้างไหม
ก็บอกเขาไปแล้วว่าแบบถ้าไม่อยากเห็นก็ไม่ต้องเข้ามาดูไม่ได้ห้าม
เออ
ไม่ได้
เออ
มีแคปแคปไว้เป็นหลักฐาน
แบบไม่ได้เชิญชวนด้วย อะไรคะ
แคปไว้เป็นหลักฐาน
หนูขี้เกียจแบบได้ดอกไม้อ่ะ
เนี่ย
หนูอยากได้เงิน มันเสียเวลาค่ะอืม
เออ เออจริงๆแต่จริงๆก็ไม่ถึงขั้นที่จะต้องแบบไปฟ้องร้องไปดำเนินคดีอะไร
ไม่ไม่ไม่หนูว่าหนูว่ามันมันเลือกหนูเลือกที่จะไม่ทำเพราะว่า
อืม
รู้สึกว่ามันเสียเวลาชีวิตค่ะ เรายังมีอะไรที่ต้องทำในชีวิตอีกเยอะแยะมากมาย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า เออเราเราใช้เวลาของเราให้เป็นประโยชน์ดีกว่า
เออมันอืม
ก่อนหน้า ก่อนหน้านี้มันมีแบบร้ายๆแรงๆที่เรารู้สึกว่าฉันรับไม่ได้เหลือเกินอะไรเงี้ยแต่ก็ปล่อยผ่านมา
มันก็มีมาเรื่อยๆ
อืม
มีมาเรื่อยๆจนไม่รู้ว่าอันไหนมันร้ายหรือมากที่สุดแล้วอ่ะ เพราะว่ามันก็มันก็มันก็กระทบจิตใจเราหมดแหละค่ะ
อืม
แต่ว่าก็เลือกที่จะไม่ดูเลือกที่จะไม่อยู่กับมันค่ะ
อืมหลายคนทำถ้าแบบไม่รู้จักน้ำตาลก็จะคิดว่าน้ำตาลเป็นแบบเป็นผู้หญิงร้ายๆไปเลยเอออันนี้เราอยากจะแก้ข่าวไหมคะ
ใช่ใช่ ก็เป็นอย่างที่บอกนะ
ก็ไม่แก้หรอ
สรุปเราเป็นคนร้ายๆเหรอ
ก็ก็ไลน์ด้วยความยินดีเสมอเออเออ
ก็ให้เขาคิดไปอย่างนั้นแหละ คือไม่รู้ว่าจะแก้ตัวยังไงอ่ะเออเพราะ
เออ ไม่อยากเป็นผู้หญิงใสๆในสายตาเขาหรอ
ไม่ คือเราใส่ได้ในในคนที่ควรที่จะใส่ด้วยไง
เออ
คือคือเราอ่ะไม่ได้มีแค่บุคลิกเดียวที่แบบว่าต้องฟาดงวงฟาดงานกับทุกคนหมดอ่ะคือบางคนอ่ะเข้ามาก็แบบ
อืม
เออ มาให้มันปกติเหมือนมนุษย์คนอื่นเขาทั่วไปหน่อย ไม่ต้องมาแบบว่าดูแบบแปลกๆเออถ้าแปลกๆเราก็แปลกกลับไง
เออ เออ
แต่ว่าถ้าปกติเราก็ปกติ
เออ อ่
ไลฟ์มาไลฟ์
เออ
ปกติ
า
กลับเนาะ
ของปกติของน้ำตาลนี่เป็นยังไง
ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ขายสวยหรือขายตลก
สวยสิคะเอาอะไรมาผม
เออเอาตรงไหนมาตลกให้เขางง
เอามาตลกไม่ไม่ได้นะคะ ขายสวยก็คือขายสวย
เออแต่พวกพวกพวกที่เขาแจ๋วในโซเชียลเวลาเจอตัวจริงเขามีมามาแจ๋วบ้างไหมฮะ
ไม่เห็นมีไม่มีไม่มียังไม่เคยเจอ
ได้เคยเจอไหมไม่เจอเลย
อยากเจอเหมือนกันคนแจ๋วๆอ่ะ
เออ เออนี่ท้าทายแล้วนะ
อ่า เปล่าเลยจะวิ่งหนีครับ
<laughs> เอออันนี้คือท้าทายเขา
ไม่ครับไม่ต้องมาละดีละอยู่นั่นแหละ
เออ เออ เออแต่แต่แต่ก็ไม่จะไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อเพื่อใครคนอื่นเนาะก็ยังจะเป็นตัวเรา
เราเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นดีกว่าค่ะ คือไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเพื่อใครเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เงินเรากิน
อืม อืม เออเลิศเกิน
จบ
เลิศเกิน
อย่างเราเป็นอีกคนที่เซ็กซี่เคยเจอพวกคอมเมนต์คุกคามหรือว่าคนที่แบบมาคุกคามเราบ้างไหม
<laughs> มีค่ะ มีเยอะ แต่ก็เลือกที่จะไม่ได้ไปยุ่งอะไรมากค่ะ ก็เห็นแล้วก็บล็อกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างเราเองมีวิธีการ protect ตัวเองยังไงบ้างเพราะเดี๋ยวนี้หลายๆคนอย่างดาราอย่างเงี้ยก็จะเจอบางคนถึงเนื้อถึงตัวก็มี
อ๋อ ของหนูยังไม่เคยถึงเนื้อถึงตัวค่ะ เพราะว่าเวลาไปข้างนอกที่แบบเราแต่งตัวจริงๆอ่ะ คือในชีวิตประจำวันไม่ได้แต่งว่าบวิวค่ะ ก็จะแต่งเสื้อยืดกางเกงยีนขาขายาวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้โดนแบบ harassment อะไรขนาดนั้น แต่ว่าในโซเชียลบางทีเราไปในที่ที่มันควรแต่งหรือแบบแต่งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามกาลเทศะอืม
อืม
แสดงว่าเราก็ save ตัวเอง
safe ค่ะ safe เห็นไหมพี่สาวเป็นห่วงละ พี่สาวจะมาดูดราม่าละ
อ่ะ โอเค
<laughs>
เลิศมาก
ครับขอบคุณครับ